โอเคครับผมกลับสวัสดีท่านด้วยนะครับผมตอนนี้กับรายการ A.B.M TV ผมก็เช่นเคย ตอนนี้เราอยู่เกม Dragonball dokkan battle ฮะกับตู้นี้ <coughs> ต้องยอมรับว่าตู้เนี้ยขาดตัวเยอะเลย ไม่โหลดให้กันด้วย โอเคมาแล้วโหลดนานเชียว ตัวนี้น่าเล่น นี่ได้ โบลี่ฟ้าเฉยๆนี่ได้รอ ECA นี่ สักตัว คุณลุงทิโกโดโกฮังได้อยู่ อันนี้สำคัญนี่ก็สำคัญ นี่ก็สำคัญ นี่สำคัญมั้งไม่แน่ใจ อันนี้สำคัญ ไม่มีแล้วป่ะ ไม่มีแล้ว ไอ้นี่ไอ้นี่พอได้ อันนี้ได้ได้ ได้ ไอ้นี่ได้ มาถ้าเทียบกับตู้ล่างอย่างตู้นี้นะฮะบอกเลยว่า ไอเนี่ย ตกเมตา แล้วตกแล้วอันนี้พอซับได้อยู่ไอ้นี่พอได้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วรอ ECA อย่างเดียว ไอ้นี่เพิ่งเดี๋ยวได้ ECA ไอ้นี่เฉยๆรอ ECA ตัวนี้ รอ Super ECA ถ้าจะไม่ผิดตัวนี้ อันนี้เรียบร้อยแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว เอามาซับไม่ไหวแล้ว อันนี้พอได้อันนี้นี่ตัวนี้ได้อยู่ มันเป็นผู้นำแคป ได้ แต่ว่าตอนนี้มันมีผู้นำแคปที่ดีกว่าก็ น่าจะตกกระป๋อง ก็ถ้าเทียบกับตู้บนภาษีดีกว่ามาเปิดตู้บนกันก่อน อีก2ใบหาค่อนข้างยากเพราะว่าทีมเพิ่งเล่นใหม่จะหายากมาก มาปูตาล่าเลย LR โพเลยโหดจัด มา ถือว่าเปิดเลิก นี่ตัวนี้หรือเปล่า ยังไม่ใช่หมายเลข17โกฮะ โกเทน เฮ้ย Android หมายเลข21บู เนล โกคู ทั้งอย่าบอกนะโผล่มาเพื่อมาได้21ตัวเดียวเนี่ย เฮ้ยออกมาเป็นฟิเจอร์ทั้ง แค่นี้นะ โผล่มาแค่2ตัว เชเด ซีโน่ทั้ง ไอเราก็นึกว่า LR จะโผล่โอ้ยชีวิต นั่นโผล่ตัวโดคังกา เฮ้ยอันนี้แน่นอน ติ้ง เรียบร้อย ยิง เนล โกหังคิด นี่โหลดหน้านี้ ออกมาเป็น เทาเซอร์ออกมาเป็นฟรีเซอร์ นางลูกบอลทองคำโดคังด้วย ชึบ ออกมาเป็นเนลว่าละ ออกมาเป็น ลังไหนวะ แถมไหม เฮ้ยอย่าบอกนะตัวนี้ อ้าวไม่ใช่ รู้สึกว่าตัวนี้มันตกเมตาไปแล้วปะใช่ตกไปไกลลิบเลยลูก ทำอะไรแทบไม่ได้แล้ว รู้สึกว่าตัวแรกๆที่ปลดพลังได้ใช่ โอเคมาถึงจานหลักกันดีกว่า อยากได้เบจิต้าเอา 3D พอ ถ้าไม่ออกก็คือไม่หวังอะขี้เกียจไล่ตามเหนื่อย หน้าตู้แน่นอนตัวไหนอะ ไอ้สองพนอนี่มาลำเดียวกันหน้าตู้แน่นอนนี่โกคูซีด้วยเป็นไงล่ะ เป็นตัวไหน ฟรีเซอร์ เบบี้ อย่าบอกนะตัวเนี้ย อ่ะยังไม่ใช่ ฮอย กิลโด โอ้ยไม่เอาสิเจ๊เอามาทำไมบลู กินิว เบจิต้าออกมาเป็น โกหัง LR ไอตอนอยู่อยากได้เมื่อชาติที่แล้วนี่ไม่เห็นจะออกงี้เลยเนาะ ออกยากมากลอกกันตีมันยังไม่ผิด500 เมตร ฮะ แต่มาจินดูออกเลยนะ ออกดีๆหน่อยดี ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันต้องออกตัวเฉพาะภาคไดมะเท่านั้นเว้ย ไอ้แบบในโลกไดมะอะ เฮ้ย เอาสรุปออกเป็นบีสขี้ก้าง สองรอบสุดท้ายครับ เฮ้ย ชุบเหรอ ติ้ง กลายเป็นร่างเด็ก ออกมาเป็น เฮ้ย โหลดนานนี้อย่าบอกว่าตัวนี้อ่ะ ออกมาเลยพี่ ออกมาเลย ไม่ใช่ เมื่อกี้นะเป็นยาคอน กิลโด โอเค เชนลอน เนล กิลลิน ออกมาทำไมให้ลุ้นเนี่ย LR แน่ๆตัวไหน การันตีเลยเหรอ โอ้ โบลี่ โบลี่กาก บูกาก ไอเราก็หวังว่าไกลสรุปออกแค่โบลี่นะ ร่างนี้เหรอ พอเล่นได้ แต่มันไม่มีกะ มันไม่มีตัวให้ยืน แล้วมันถึกแค่2เทิร์นแรก เฮ้ย โอกาสออก50พุ่งยาว เอาโนจะพุ่งยาว ดันเป็นกระจกแตก บ่ายกายด้วย บ่ายอยู่นี่แหละ ยาวไป โอเค อยากจะบอกว่าไอ้ตู้30เหรียญเนี่ย มันทำมาเพื่อ เขาเรียกอะไรนะ น้ำจิ้มเหรอ น้ำจิ้มของ11ปี นั่นเป็นบาด็อกลิงว่ะ จบเกลือ ไม่ได้มาเปิดเลยชีวิตกู สักหน่อย สักหน่อย เผื่อได้ตัวดีไปใช้นิดๆหน่อยๆ กูลิลิบินเดียว เขาบอกได้ตัวดี เวลากูลิมมาตัวเดียว เชื่อได้เปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย เชื่อได้วะ ในเมื่อกี้เขาบอกไออะไรนะ คิง เดมอนคิงออกง่ายโอ้โกหัง โอเคได้ตัวเล่นได้หนึ่งตัว ทั้งเหรอ มาครับลาดิช เวจิดา โกหังเด็ก เอามาทำไม มีร่างนี้ด้วยเหรอไม่เคยเห็น อ๋อร่างนี้ร่างเสียตังค์ร่างเสียตังค์ มันเป็นร่างเสียตังค์ของไอ้พ่อลูกโกมันเป็นร่างเสียตังค์ของพ่อลูกโกคูกับโกหังเขียว ไอ้ที่ว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นโกหังเดียวได้นั่นแหละมารอบสอง เฮ้ยของดี LR ออกแน่นอน ซาตานมาอย่างนี้นี่ถือว่าใช้ได้ ดีกว่าคุณลินบินเดี่ยวไหมก็ดีกว่านะ ดีกว่าดีกว่า เรียบร้อยครับ LR เบจิต้า ตัวทางอะไรนะ 55% ก็เสียวได้เป็นตัวแนวนั้น เอ้ย LR 2ตัวบอกแล้วดีกว่าเยอะ โอเคโกหัง โกหังโกหัง จะไม่ออกตัวอื่นนอกจากโกหังแล้วใช่ไหม โกหัง โอเคมาต่อกันดีกว่ามา รอบสุดท้ายครับของวันนี้ ผลประกอบการตู้แรก ใน ละมาก ตู้นี้ค่อนข้างดีโอเค ผลประกอบการค่อนข้างดีตู้นี้ เนื่องด้วยความที่ว่าข้างในตู้ LR มันค่อนข้างเยอะ โกหังคิดครับ SSR ก็ค่อนข้างเยอะมันก็เลยออกง่าย มาโหลด โอ้บาดอกเขียว ปัง โกเทน ราดิช ออกมาเป็นเบจิต้าร่างไหนวะเนี่ย LR ด้วยอ๋อไอ นาเมกแน่เลยใช่ไหมนาเมกซาก้า พอได้ โอเค โอเค ถามว่าคุ้มไหมเหรอ จริงๆได้โกฮังบีทก็คุ้มแล้วนะ แถมได้บิชิต้าที่กำลังจะ ECA อีกแล้วได้ซุปเปอร์ ECA บิชิต้ามาจิน ก็โอเค แถมได้ตัวมาแบกทีมของ นาเมกซาก้า ก็โอเค ได้เลยแหละ แต่ไอเนี้ยไม่คุ้ม ได้โบลี่มาตัวเดียวเอง ไม่ใช่โบลี่นี้ด้วยนะ โบลี่แดงด้วย หลุดเลทมันเลยอะ ตัวอื่นที่อยู่ในเลทก็ไม่ออกเลย ชีวิต น่าเปิดต่อไหมเหรอ ก็ ถ้าอยากเล่นทีมไดมะต้องมีอ่ะ พูดคำนี้ดีกว่า ถ้าอยากเล่นทีมไดมะต้องมี เพราะว่าไดมะตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าให้เลือกตรงนี้เหรอ ไอ้นี่น่าเลือก แต่ถ้าถามตัวที่ใช้ประโยชน์ก็มี4ตัวเนี่ย ใช้ประโยชน์ได้ แต่เชนลอนทีมมันจำกัดไง แต่ถ้าถามอ๋อ3ตัวเนี่ยแหละ work ปลดไปเลยอย่างละอัน ตัวอื่นมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วอะนะครับนะ 3 ตัวเนี้ย work แรกเลยฮะ จบ ticket อันนี้เทไปสีเขียวอย่างเดียว สีเขียวเหนียวซับ อันนี้เหรอ 5ได้2อันเหรอ สีแดงก็ได้ สีแดงใช้บ่อย ทีมเราสีแดงใช้บ่อย ก็จะประมาณนี้ โอเค ได้ ticket ได้ ticket เคาน์เตอร์ ได้6เม็ดแรก นี่แรกนี่เลย มาดูของหลักกันดีกว่า นี่ครับของหลัก มี 90 เม็ด อันนี้มี 30 เม็ด ใช้ 500 เม็ดในการแลก อันนี้มี 18 เม็ด ใช้ 500 เม็ดในการแลก เท่ากับว่า 10 Dragon Stone ต่อ 1 เม็ด 30 ก็คือ 3 เม็ด อ๋อไม่ใช่ 5 Dragon Stone ต่อ 1 เม็ด อันหนึ่งได้ 6 โลหนึ่งได้ 6 Dragon Stone เพราะ 30 เพชร อันนี้เป็น ถ้าถามผมเหรอ ไอเนี่ยน่าสน แต่ตัวรอบตู้มันค่อนข้างแย่อะ และ rate drop ก็แย่มากด้วย ออกยากมาก เนี่ย rate drop แม่งหลุด rate มา 361 ตัวเงี้ย เยอะมาก มากมากของมากที่สุด ยากยาก ยากเลย ก็น่าจะไว้ก่อนนะ ถ้าคำนวณเวลาไม่ผิดมันหมดเวลาอีก 4 วัน น่าจะหลังตู้ 11 ปี part 2มา มันให้เหมือนแบบมีเวลาเลือกก่อน โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ชอบมากอย่าลืมกดแชร์ชอบมากอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ